สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับแอดมีประเด็นร้อนๆอีกประเด็นหนึ่งเกี่ยวกับเพลงใหม่ของ blackpink ที่อยู่ในอัลบั้ม Born Pink นั่นแหละครับมาฝากกันนะครับ นอกจากเพลง Shut Down กับเพลง Pink Venom แล้วเนี่ย มีเพลงอีกเพลงหนึ่งนะครับที่เกินคาดสำหรับแฟนๆมากๆรอบโลกเนี่ยเขาแบบตกใจกับเพลงนี้ที่แบบว่าเฮ้ยนี่มันใช่จริงๆเหรอเนี่ยทำไมถึงแบบว่า ซ่อนเพชรเม็ดงามไว้ตลอดนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่า blackpink ปกติเวลาออกเพลงมาเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าเพลงเร็วเพลงแรปเพลงอะไรอย่างนี้ว่าจุดเด่นก็จะไปอยู่ที่เจนนี่ลิซ่าโรเซ่อะไรเงี้ยแล้วก็ในส่วนของจีซูเนี่ยก็จะเป็นแบบเออแบบมาแรปๆร้องๆบ้างจะไม่ค่อยได้โชว์พลังเสียงมากนักนะครับเพราะช่วงหลังๆนี้จะตีตลาดโลกมากขึ้น ในส่วนของพี่ซูเราเนี่ยเขาก็อาจจะแบบไม่ได้ร้องภาษาอังกฤษมากนักแต่มาอัลบั้มนี้เขาก็ได้มีส่วนในการร้องภาษาสากลภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นนะครับมีการแบบว่าเติบโตไปตามอัลบั้มนั่นเองนะแล้วล่าสุดเนี่ยมันมีเพลงหนึ่งที่เพื่อนๆก็อาจจะคาดไม่ถึงว่าเฮ้ย เพลงนี้เนี่ยชาวเน็ตเขาแตกตื่นกันมากกับพี่จีซูกับน้องลิซ่าของเรานั่นเองครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็คอมเมนต์เกี่ยวกับพี่ซูกับลิซ่านะครับ เพราะว่ามันเป็นความเซอร์ไพรส์ที่ว่าเฮ้ยไม่เคยเห็นมุมนี้เลยเพราะลิซ่าเนี่ยถ้าเกิดใครติดตาม black pink มาแรกๆจะรู้ว่าลิซ่าตอนแรกๆโดนวางตัวเป็น main แบบว่า main vocal มาก่อนก็คือ main ร้องนะครับ แล้วตอนหลังๆเนี่ยก็เลยโดนขยับไปเป็น main dance main rap อะไรก็ว่าไปในช่วงหลังๆนะก็เลยจะเห็นลิซ่าเนี่ยแรปกับแบบเต้นเป็นหลักใช่ไหมแล้วนางก็ทำได้ดีมากๆเลยนะ ตอนนี้นะครับเพลงนี้เนี่ย The Happiest Girl นั่นเองนะเป็นเพลงที่ได้โชว์พลังเสียงของลิซ่าแล้วก็จีซูที่แบบคือจีซูเนี่ยจะเป็นท่อนที่เสียงสูงมากๆ เพื่อนๆก็อาจจะได้ฟังนะอะไรอะ I can stop the tears if I want to อะไรสักอย่างนะครับ ท่อนนี้คือเป็นท่อนที่แบบโอ้พระเจ้ามัน touch หัวใจมัน deep จริงๆนะ เหมือนแบบอกหักมาแล้ว สามสิบห้าสิบ รอบอะไรแบบนี้กันไปเลยนะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาฝอยกันมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์กันเลยดีกว่านะครับอ่ะคอมเมนต์แรกนะครับมาจากชาวรัสเซียกันเลยเขาบอกว่า บทเพลงที่ไพเราะจับใจอ่ะ ฉันหยุดฟังท่อน I Can't Stop the Tear ของจีซูไม่ได้เลยมันทำให้ใจฉันละลายละลายละลาย ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งแบบว่าแอดก็เห็นด้วยว่าท่อนนี้เนี่ยเป็นท่อนที่แบบว่าพอร้องขึ้นมาแล้วมันขนลุกอะว่าเฮ้ยจีซูไม่เคยร้องเสียงสูงขนาดนี้หรือว่าอะไรที่แบบโชว์พลังเสียงให้เราเนี่ยได้ฟังกันมากขนาดนี้จริงๆแล้วเพลงนี้ทุกคนก็ได้โชว์พลังเสียงทั้งเจนนี่ทั้ง โรเซ่อะไรเงี้ยแต่เจนนี่โรเซ่เนี่ยเขาก็จะแบบมีจุดตรงนี้ให้เราฟังได้มากขึ้นแต่เพลงนี้เนี่ยทั้งลิซ่าทั้งจีซูมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยไม่ค่อยเห็นมุมนี้เลยอะแล้วเขาทำได้กันทั้งวงไงคือเขามีคุณภาพทั้งวงไงเพื่อนๆอ่ะคอมเมนต์ต่อมาก็ยังมากับชาวรัสเซียเหมือนเดิมนะครับเขาก็บอกว่า
blackpink เป็นวงดนตรีที่พิเศษสำหรับฉัน วงโปรดของฉันอย่างไม่ต้องสงสัย พวกเขาสมควรได้รับสิ่งที่ดีทั้งหมดในโลกใบนี้อ้า
เห็นด้วยไหมโรเซ่ นะเห็นไหมโรเซ่เขายังเห็นด้วยเลยนะครับเขาบอก yes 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 อะไรอย่างนี้นะ <laughs> อ่ะคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยก็เป็นคอมเมนต์ที่ค่อนข้างยาวนะครับแอดอาจจะไม่ได้เอาในส่วนของคอมเมนต์ภาษาอังกฤษมาขึ้นจะขึ้นเป็นตัวภาษาไทยอย่างเดียวให้ดูกันแล้วกันนะครับคอมเมนต์นี้เขาก็บอกว่า การร้องเพลงของจีซูและลิซ่าทำให้หลายคนประหลาดใจ รวมทั้งตัวฉันเองด้วย ลิซ่าควรร้องเพลงต่อไป จีซูโดดเด่นในอัลบั้มนี้ และเธอสมควรได้รับโซโล่ โรเซ่ทำในสิ่งที่เธอทำได้ดีที่สุดในฐานะนักร้องนำของกลุ่ม น่าประทับใจตามที่คาดไว้ ฉันประทับใจกับการตีความอารมณ์ของเจนนี่มากที่สุด เมื่อได้ถ่ายทอดโองการของเธอ โองการเลยเหรอ แล้วก็จะมีวงเล็บนิดนึงนะครับเขาบอกว่า ส่วนใหญ่ไม่รู้สึกราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งๆที่เธอเจ็บปวด เมื่อเธอร้องเพลงท่อนสุดท้าย เธอร้องเพลงในระดับที่สูงขึ้นด้วยความรู้สึกที่อ่อนแอและหมดหนทาง และนั่นทำให้ฉันสะบัดได้ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคือมีความซาบซึ้งใจจริงๆนะเพื่อนๆ โอ้โหเอ็ดก็จะร้องไห้ตาม โอเค มาคอมเมนต์ต่อมากันนะครับ คอมเมนต์ของชาวสเปนนะครับ เขาบอกว่า
ฉันรักเสียงร้องของลิซ่ามากเกินไป และจีซูก็สวยเกินไปเช่นกัน
อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเพลงนี้แอดมองว่าตอนแรกๆแอดฟังในอัลบั้มเอ้ยเพลงมันเพราะทุกเพลงอยู่แล้วไง แต่พอมาเพลงนี้มันเซอร์ไพรส์เป็นเพลงช้าเพลงเดียวในอัลบั้มแล้วอยู่ดีๆก็กลายเป็นไวรัลไปทั่วอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีคนมาทำ reaction กันเยอะมากๆนะครับ แต่แอดทำไม่ทันแล้วนะ เพราะแอดฟังไปหลายรอบแล้วนะครับ อ่ะ มาคอมเมนต์ต่อมากันเลยดีกว่านะ ของชาวโปรตุเกสนะครับ เขาก็บอกว่า เสียงจีซูสุดยอดมากๆเลย ฉันฟังแล้วเสียวไปถึงหัวใจ
ทุกคน
เรา
เรา
น่ารักไหม
นั่นไหม
<laughs> เกี่ยว
อะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> อ่ะคอมเมนต์ต่อมากันเลยนะครับ ชาวรัสเซียกันอีกแล้วนะ ซึ่งชาวรัสเซียเยอะมาก ชาวรัสเซีย สเปน โปรตุเกสเนี่ยเยอะจริงนะ แล้วคอมเมนต์เขาเนี่ยมียอดไลค์เกือบเกือบพันไลค์กันทุกอันไง แอดก็เลยคัดๆมาเยอะพอสมควรนะครับ อ่ะไปฟังกันดีกว่า เขาบอกว่า
Blackpink สมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด พวกเขาไม่ปั๊มเราด้วยเพลงใดๆของพวกเขา พวกเขามักจะจับหัวใจของเราด้วยเพลงที่ยอดเยี่ยมของพวกเขา Blackpink คือการปฏิวัติ
Blackpink.
อะไรประมาณนี้นะครับ ก็อ่านนิดนึงเนาะ เยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่า <laughs> เขาพิมพ์ยาวเหมือนกันนะ ก็ต้องแบบจัดไปจัดหนักอะไรกันแบบนี้ อ่ะมาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อมากันเลยนะครับ จากชาวโปรตุเกสกันอีกแล้วเห็นไหม เขาบอกว่า เสียงของจีซูทำให้ฉันรู้สึกแตกต่าง ในแบบที่ฉันไม่สามารถอธิบายได้ สำหรับฉันแล้วนั้น เพลงนี้เป็นเพลงที่ดีที่สุดในวงการเคป๊อปทั้งหมด โอ้พระเจ้า ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจริงอย่างหนึ่งนะครับ เป็นคอมเมนต์สุดท้ายที่แบบตอบโจทย์มากว่าเป็นการแบบ เฮ้ย เป็นเพลงช้าที่มีจุดขายหลายอย่างมากๆ และแอดก็รู้สึกว่าใครที่ยังไม่ได้ฟังนะเพื่อนๆ The Happiest Girl นะ ไปเปิดใจฟังกันเยอะๆเลย ตอนนี้กำลังแบบมาจริงๆ กระแสค่อนข้างแรงนะ ด้วยท่อนที่แบบจีซูกับลิซ่าเนี่ย คือจีซูเขาก็โชว์พลังเสียงสูง ซึ่งลิซ่าเนี่ยก็ได้โชว์ในท่อนสุดท้ายที่มันว้าวมากๆ และเป็นการร้องแบบบัลลาดที่ค่อนข้างจะแบบไม่เคยเห็นในตัวลิซ่ามาก่อนนะครับ แล้วนางก็ร้องออกมาได้ดีมาก เป็นไงลูกสาวแอดเก่งใช่ไหม เออ ไม่ได้อวยคนเดียวเลย <laughs> อ่ะก็เอาเป็นว่านะครับ วันนี้แอดก็มาฝากกันสั้นกันประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆ เป็นกำลังใจให้แอดกันด้วยนะครับ และคลิปหน้าจะเป็นคอมเมนต์อะไร มาติดตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับ วู้
Like, you know, like. <laughs>